สวัสดี เราชื่อโอม ทุกๆเช้าอ่ะเราจะต้องเอาใบออเดอร์มาเพื่อที่จะไปตักกุ้งเลย เพราะเราอ่ะทำอาชีพขายกุ้งออนไลน์ กุ้ง Crayfish กุ้งสวยงามทุกสายพันธุ์ไง เราอ่ะจะต้องเดินดูกุ้งทุกวันทุกเช้า เพื่อที่จะคัดกุ้งส่งให้ลูกค้า เราอ่ะตั้งใจมากเลยนะในการคัดของให้ลูกค้าแต่ละอย่างอ่ะ เราอ่ะมีออเดอร์ตลอดทุกวันเลย เพราะลูกค้าเห็นว่าของเราอ่ะสวย เราก็ตั้งใจแพ็คของอย่างดี เพื่อให้ไปถึงลูกค้าให้ปลอดภัยมากที่สุด และต้องแข่งกับเวลาที่เราต้องไปส่งก่อนเที่ยงด้วย บางวันเราเหนื่อยเราท้อนะ แต่เราก็จะสู้ สู้ตลอดเพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนเลย เราอะทำแบบเนี้ยทุกวันทุกๆวันทุกๆเช้า หลังจากเราแพ็คของเสร็จเราก็จะเริ่มเก็บของ เตรียมพร้อมที่จะส่งออเดอร์ไปให้กับลูกค้าทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะลงถ่ายเครดิตเพื่อที่จะเอาไปลงหน้าเฟซเรา หน้าเพจเรา หน้า IG ของเรา และนี่ก็จะเป็นช่วงสำคัญ เราอะชอบแบกมาทีเดียวเลย เราไม่อยากเดินหลายรอบเพราะเหนื่อย แล้วบวกกับรถเราคันเล็กนิดเดียวเองด้วย ค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆเลย และตอนนี้เราก็ถึงที่ไปรษณีย์แล้ว เราอะใช้บริการที่เนี่ยมาตลอดเลย 4-5 ปี และอันเนี้ยก็คือ Facebook เรา ถ้าลูกค้าชอบอะก็ติดตามเราได้เลยนะ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็น TikTok ของเราเอง ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็น IG ของเรา ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นร้านค้าใน Lazada ของเรา และอันนี้ก็จะเป็นเพจของเรา เราอะรอลูกค้าอยู่นะ